ก็เนี่ยก็
มันถ้าถ้ามันไม่ใส่ข้อความมาหรืออะไรมาเนี่ยไอ้กี้มันไม่เคยเป็นอะไรหรอก
แหละ
ฝากบอกมันด้วยแล้วกัน
ก็แล้วอย่างนี้จะยังไง
จะบอกมันก่อนมันเป็นหลายรอบเหมือนกันโทรมาก็อันนี้ก็แก้เวลาเมาอะไรเงี้ยแม่ก็บอกไอ้กี้อย่าใช้อะไรนะมันก็ปิดไปก็เป็นปีแล้วเขาพอเปิดมาก็ตั้งเข้ามาเวลาเมาถ้าไม่เมามันก็ไม่มีอะไรหรอกที่แม่บอกอย่าไปอย่าไปอะไรกับมันเพราะเวลาที่มันเมามันก็บ้า
ก็แสดง
แล้วแม่ก็บอกเคยพูดกับมันรอบนึงบอกอย่ามาอะไรนะเข้ามาอะไรอีกนะกูเอาตายนะ กูจะไม่ปล่อยแม่มึงนะทำลายชีวิตครอบครัวกูมามากเลยไอ้เป๊กอะยกไปเลย
เอาแล้วพิงกี้ส่งมาคิดถึงมันแปลว่าอะไรอะคะเนี่ย
ใจไม่ทันยาก ไม่ต้องกลัวถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่นะไม่ต้องกลัวว่าไอ้คนไหนเป๊กจะมาร่วมสกุลกับแม่ได้ แม่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ต้องกลัวเลยธัญญ่าจะทำอะไรคืนกับมันถ้ามันมายุ่งกับลูกแม่หรืออะไรนะกูจะยอมติดคุก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าแม่จะให้คนคนตีแบบนี้มาร่วมตระกูลไม่ต้องกลัว
แต่ลูกสาวแม่ยังส่งข้อความมาอยู่เลยนะคะ
เป็นพัน เธอเข้าบ้านเลยจะจะด่ามันเอง
ก็แม่ช่วยจัดการหน่อยละกัน
ฉันจัดการลูกฉันเองแล้วก็บอกมันว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉัน ลูกฉันฉันจัดการเองได้ แต่ว่าก็เหมือนกันเธอก็ไปห้ามผัวเธออย่ามาวุ่นวายอย่ามาโทรหรืออะไรกับลูกฉันเด็ดขาด
แต่จริงๆแค่ว่าลูกสาวแม่เนี่ยตัวดีนะคะคงได้เงินเยอะใช่ไหมคะถึงไม่ยอมเลิกกับสามีคุณแม่เนี่ย
ไม่ เรื่องอะไรกับผัวกับลูกกับผัวแกก็บอก อย่ามาดูถูกครอบครัวฉัน
ก็ต้องดูถูกอะค่ะแม่
บ้า
ก็ลูกสาวแม่อยากเป็นเมียน้อยนะก็เชิญ
บ้า บ้าเหมือนแก
อะไรนะคะ
เธอเอาเรื่องเรื่องมาพูด
ไม่งั้นลูกแม่จะมาเป็นเมียน้อยเพื่อ
โอ้ยเขาเอาเรื่องมาเป็นใหญ่ อย่าอย่าเอาคนอื่นมาตัวเอง
อ๋อเหรอคะ
ที่เงิน
เฮียไม่เคยเป็นเมียน้อยใครค่ะแม่
โอ้ยอีธัญญ่า
เฮียไม่เคยเป็นเมียน้อยใครค่ะแม่แม่ช่วยดูแลลูกสาวแม่ให้ดีนะคะ
ผมดูแลมันไม่ทนด้วย อย่าเอาเทปนี้ออกไปหาถ้าเอาคนตะโกนไป ทุกคนจะมาอัดจะเทปเทปเทป
กลัวจังเลยค่ะแม่
ถ้าอดทนตัวทนแล้ว
กลัวจังเลยค่ะ
โอ้ยกูอย่าอย่าดูถูกคนที่มันมาธัญญ่าเธอเขารักตัวเองก็รู้ว่าผัวเขารักตัวเองอย่าทำร้ายคนอื่นอย่าเอาคนอื่นไปเป็นข้อต่อรอง
แต่ลูกสาวแม่ไม่เลิกกับผัวคนอื่นแม่ก็ช่วยดูแลลูกสาวแม่หน่อยนะคะ
ฉันรู้ลูกฉันเองจะไม่ต้องกลัวแกดูผัวตัวและจะทำร้ายฉันอีกต่อไป
แล้วข้อความที่ลูกแม่ส่งหาผัวหนูล่ะคะ มันแปลว่าอะไร
ถ้ามันโทรจริงอะไรจริงกูจัดการเอง
เดี๋ยวส่งไปให้แม่ดูนะคะ
ฉันดูแลผัวแกแกดูแล ขอให้จบกันแค่นี้อย่ามีข่าวอะไรหรืออะไรทำ
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวเรื่องข่าวเดี๋ยวแม่จะจัดการเอง
แกจัดการผัวแกแกไม่ต้องมายุ่งกับลูกฉัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องข่าวเดี๋ยวเรื่องข่าวเดี๋ยวแม่จะจัดการเองแม่
ดูแลผัวแกตัวเองไป จัดการไปผัวแกน่ะแกก็อยู่ในอัดเทปอะไรทำลายคนอื่นเขาอะ
เออก็ใช่ไงแล้วลูกสาวแม่หยุดไหมแล้วลูกสาวแม่หยุดไห คะ
ลูกฉันหยุดแล้ว
หยุดเหรอยังส่งข้อความคิดถึงผัวคนอื่นอยู่เลยมันแปลว่าอะไร
ที่ไหนที่ส่งส่งที่ไหน
ส่งมาเมื่อวันที่หนึ่ง
ไม่รู้เลย แกมีเมียกี่คนล่ะเยอะแยะไปหมดอะผู้หญิง
ไม่มันเป็นเบอร์มันเป็นเบอร์พิงกี้ที่ล่าสุดตอนเดือนมกราที่แม่โทรมาหาธัญญ่าว่าธัญญ่าส่งข้อความว่าอะไร
เขาไม่ใช้เบอร์เขาไม่ได้ใช้เบอร์นานแล้วหายไปตั้งนานแล้วอ่ะ
จริงเหรอคะยังใช้อยู่เลยพี่เป๊กบอกว่าพี่เป๊กบอกว่ายังใช้อยู่เลยพี่เป๊กบอกเองว่ายังส่งเบอร์นี้กับพิงกี้อยู่ว่าพิงกี้ส่งมาแล้วจะทำยังไง
ใช้เบอร์ โอ้ย จะถามผัวมันก็พูดจาไม่มีที่จะแบบเขาเขาเรียกอะไรเนี่ยเอาตัวรอดทุกครั้งอ่ะ พูดอะไรก็เอาตัวรอดแต่ตัวเองเอาจากความแย่คนอื่นเขาอ่ะ
ก็ลูกแม่เนี่ยแหละ
นี่มัน อะไร
ความเหี้ยไม่ได้ลงที่ใครหรอกมันก็คือลูกแม่นั่นแหละก็เลิกยุ่งกับสามีชาวบ้านได้แล้วนะคะ
เออลูกฉันไม่ได้ลูกฉันต่อไปฉันจะดูแลลูกฉันถ้ามันมีอะไรเอาไปเอาละแกจะทำอะไรทำไปอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรฉันจัดการลูกฉันเอง
โอเคค่ะ
ต่อไปแกก็ลูกผัวแกอย่ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับลูกฉันนะ
แม่ขาแม่อย่ามาขึ้นอย่ามาเอาใช้ศัพท์
ฉันจะ
แม่อย่าใช้ศัพท์ต่ำๆได้ไหมคะพูด
เรื่องว่าเป็นเรื่องถ้ามัน
พูดจาให้เพราะหน่อย
ข้อความอะไรอีกแกโทรหาฉันเลย กูจะจัดการแม่ทั้งหมด
โอเคค่ะงั้นถ้ามีต่อไปมีข้อความจากลูกสาวแม่ถอนแม่นะ
เออถ้ามีอะไรเลยจัดการไปเลยฉันก็จะจัดการมันเหมือนกัน
โอเคค่ะเนี่ยค่ะก็แม่บอกว่า
ไม่บอกว่าอย่ามีอะไรมาถึงลูกฉันนะ
ก็เนี่ยแม่บอกว่ามีอะไรให้โทรหาแม่ลูกสาวแม่เพิ่งส่งข้อความคิดถึงสามีหนูอยู่เพราะฉะนั้นแม่ช่วยจัดการให้หน่อยนะคะ
เออมันจะเป็นที่อะไรหรืออะไรก็ไม่รู้แต่กูจัดการเองแต่ว่าต่อไปช่วยบอกมันด้วยอย่ามาวุ่นวายอะไรกับลูกฉันพอได้แล้วทำลายชีวิตคนอื่นอีกฉันก็เหนื่อยมาเยอะแล้วอดทนมาเยอะแล้ว
ค่ะตอนนี้เลียสามขวบแล้วนะคะช่วยกรุณาออกไปจากชีวิตครอบครัวเราสักทีบอกลูกสาวแม่นะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้โหแซ่บ